สวัสดีทุกท่านครับผม หลายท่านยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการชมคลิปยาวครับผม ในส่วนของเออที่เห็นเนี่ยคลิปแนวตั้งแบบนี้ทาง YouTube เขาเรียกว่าคลิป short ท่านผู้ชมก็จะสรุปใจความสำคัญสำคัญนะครับ ประมาณนาทีกว่าๆหรืออาจจะ สอง นาทีท่านผู้ชม เออทีนี้ในส่วนของคลิปยาวเนี่ยปกติแล้วผมจะมีการแปะลิงก์ไว้เออด้านล่างท่านผู้ชมเออเวลาเราชมคลิปเสร็จเนี่ยท้ายคลิปเนี่ยผมจะแจ้งว่ามีคลิปยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ในส่วนของคลิปยาวถามว่าเราดูตรงไหนด้านล่างตรงนี้ท่านผู้ชมที่เป็น รูปใต้โปรไฟล์ผมเนี่ยมันจะมีว่า อี พี ท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยนะฮะเราสามารถแตะเข้าไปได้เลย มันก็จะลิงก์ไปที่คลิปยาวทันทีเลยเนี่ย ลักษณะนี้ก็มีหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าวิธีการชมในส่วนของคลิปยาวเนี่ยเราจะหาได้จากตรงไหนยังไง อย่างบางท่านก็ไม่ทราบนะครับผม เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว ในส่วนของคลิปยาวเนี่ยผมจะมีการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างทุกครั้งท่านผู้ชม ถามว่าเราดูตรงไหนตรงนี้นะฮะเนี่ยเราแตะเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยใต้รูปโปรไฟล์ผมเนี่ยนะครับที่เป็นสามเหลี่ยม อี พี หนึ่งสี่สาม ลักษณะเนี้ยแตะเข้าไปเลยพอแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะลิงก์เข้ามาในส่วนของคลิปยาวทันทีเลยอ่าเนี่ยลักษณะนี้ท่านผู้ชมอาจจะง่ายนะครับง่ายมากเลยอย่างบางท่านเนี่ยโทรมาสอบถามผมยอมรับโอ้โหเยอะครับหลายท่านมากๆเลยวิธีการก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม